สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ได้ยินวาจานี้ของเจ้าเมืองชงซันทั้งสามคนอดไม่ได้ที่จะตกใจ คิดฝึกฝนเคล็ดความสามเคล็ดในวรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์สามัญให้บรรลุขั้นตอนไร้ตำหนิ ต้องทราบด้วยว่าขั้นตอนไร้ตำหนินั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายหรือขั้นที่ห้าของวรยุทธ์เซียน ซูชีคิดฝึกฝนจนบรรลุทีเดียวถึงสามเลยงั้นหรือ สามเคล็ดที่ว่านั้นไม่พ้นป้องกันจู่โจมและท่าร่างแน่แท้ไม่คิดเลยว่าซูฉีจะมีความทะเยอทะยานขนาดนี้ มีเพียงต้วนหลิงเทียนที่ไม่ได้แปลกใจอะไร แน่นอนว่านี่เพราะเขาเองก็กำลังฝึกวรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์โดดเด่นอยู่ อีกทั้งวรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์โดดเด่นของเขาก็ไม่ใช่วรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์โดดเด่นธรรมดาธรรมดา เพราะมันมีครบเครื่องทั้งจู่โจมท่าร่างและป้องกันอีกทั้งเคล็ดป้องกันนั้นยังเทียบได้กับวรยุทธ์เซียนระดับพิภพด้วยซ้ำ ปกติแล้ววรยุทธ์เซียนระดับพิภพมีเพียงตัวตนระดับเซียนเท่านั้นที่ฝึกปรือได้ ดังนั้นตราบใดที่เขาสามารถฝึกฝนจนใช้ออกได้หลักก็หากยังไม่ทะลวงถึงขอบเขตเซียนแม้ต้วนหลิงเทียนจะทำเพียงแค่จ่ายพลังปราณแท้ใช้ออกด้วยเคล็ดป้องกันที่ว่า โดยไม่ใช่พลังกายและลงมืออะไรอื่นผู้ฝึกตนไม่ว่าจะเต๋าหรือยุทธในขอบเขตพลังเดียวกันเกรงว่าคงยากจะฝ่าพลังป้องกันนั่นมาทำร้ายเขาได้ วรยุทธ์เซียนสายป้องกันระดับพิภพนั้นมีพลังอำนาจแข็งแกร่งถึงระดับนั้น และแต่ละเคล็ดของมหาเกาทันดาวตกขอเพียงบรรลุขั้นตอนรอบรู้มันก็มีพลังอำนาจทัดเทียมกับขั้นตอนไร้ตำหนิของวรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์สามัญแล้ว นี่คือความแตกต่างของวรยุทธ์เซียนระดับสามัญกับโดดเด่น ดังนั้นต้วนหลิงเทียนจึงไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรที่ซูชีประกาศว่าจะฝึกฝนวรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์สามัญทั้งสามนั่นให้บรรลุขั้นตอนไร้ตำหนิ ไม่คิดเลยว่าอีกแค่หกเดือนสำนักจันจันแสงที่ว่าจะทำการทดสอบเลือกศิษย์ ต้วนหลิงเทียนเองก็เคยได้ยินกัวลี่กล่าวถึงสำนักจันจันแสงอยู่บ้างว่ามีความสัมพันธ์กับเมืองชงซันและอีกสิบเจ็ดเมืองอย่างไร ดังนั้นเขาไม่ได้แปลกใจเรื่องการดำรงอยู่ของสำนักจันจันแสง เพียงคิดไม่ถึงว่าการทดสอบอะไรนั่นจะเกิดขึ้นในอีกหกเดือนหลังจากนี้ ต้วนหลิงเทียนความสามารถของเจ้ามิได้ได้ไปกว่าซูฉีเลยพยายามให้มากเข้า ข้าเชื่อว่าวันหน้ายามเจ้าอยู่ที่สำนักจันจันแสง เจ้าต้องประสบความสำเร็จเลิศล้ำแน่ เจ้าเมืองชงซันกล่าวส่งเสียงผ่านปราณแท้กับต้วนหลิงเทียนในวาจาเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวต้วนหลิงเทียนนัก ขอครูอย่าได้ห่วงไปข้าจะพยายามให้มาก ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับ ตอนนี้ยามเขาเรียกหาเจ้าเมืองชงซันว่าครูยังแฝงความจริงใจเพิ่มไปหลายส่วน อืม เจ้าเมืองชงซันพยักหน้าด้วยรอยยิ้มนับว่าในใจมันประเมินต้วนหลิงเทียนเอาไว้สูงลิบ ครู ข้าคิดจะออกไปทำธุระนอกจวนเจ้าเมืองสักหน่อย ตกเย็นหลังฟังคำชี้แนะจนจบต้วนหลิงเทียนก็กล่าวแจ้งเรื่องราวกับเจ้าเมืองชงซัน เจ้าเมืองชงซันเพียงอนุญาตให้ไปได้และไม่ได้กล่าวกำชับอะไร ภายใต้ดวงตะวันที่ทอแสงสีหม่นเจียนลับฟ้าร่างต้วนหลิงเทียนค่อยๆเดินออกจากคฤหาสน์ของเจ้าเมืองไปอย่างไม่รีบไม่ร้อนในมือโยนป้ายหยกแผ่นหนึ่งเล่นเพลินๆเป็นป้ายหยกที่เจ้าเมืองชงซันมอบให้มาเมื่อครู่ หลังจากต้วนหลิงเทียนออกไปได้พักหนึ่งเจ้าเมืองชงซันก็กล่าววาจากำชับทั้งสามที่ยังคงแลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่ พวกเจ้าทั้งสาม อย่าได้กล่าวถึงพลังฝีมือที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกมาวันนี้กับผู้ใดเด็ดขาดเข้าใจหรือไม่ เจ้าเมืองชงวันกล่าววาจากำชับทั้งสามเสียงเข้มท่าทางจริงจังนัก ดั่งคำกล่าวที่ว่าไม้เด่นเกินไพรลมพัดหักโค่น ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ครึ่งปีก่อนที่สำนักจันจันแสงจะเริ่มดำเนินการทดสอบคัดเลือกมันย่อมไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อย แน่นอนว่าเจ้าเมืองชังซันไม่ได้หวาดกลัวว่าคนในเมืองชงซันจะกล้าสร้างปัญหาให้ต้วนหลิงเทียนในเมือง ตลกหรือ มันเป็นถึงเจ้าเมืองชังซันหากศิษย์ของมันเกิดเรื่องในเมืองเกรงว่ามันควรเอาหัวโขกเต้าหู้ให้ตายไปเสีย สิ่งที่มันกังวลก็คืออีกสิบเจ็ดเมืองที่เหลือจะบังเกิดความคิดอิจฉาริษยาล่วงรู้ว่านอกเหนือจากซูฉีแล้วมันยังมีอัจฉริยะอย่างต้วนหลิงเทียนซุกซ่อนอยู่ ทั้งสิบแปดเมืองใต้อานัตของสำนักจันจันแสงนั้นแน่นอนว่าชิงดีชิงเด่นกันเรื่อยมาเพื่อทรัพยากรหากอีกสิบเจ็ดเมืองล่วงรู้ถึงการดำรงอยู่ของต้วนหลิงเทียนหลักก็พวกมันอาจลอบลงมืออุกอาจอะไรได้ ทวนเปิดเผยง่ายตั้งรับเกาทันหลบเร้นยากปัดป้อง มันต้องระวังให้มาก ทราบ แม้ไม่ทราบว่าไฉนเจ้าเมืองชงซันต้องเป็นกังวลเรื่องนี้แต่ในฐานะอาจารย์ที่พวกมันเคารพทั้งสามย่อมรับคำเป็นมั่นเหมาะไม่คิดขัดคำสั่งของอาจารย์ เอาล่ะพวกเจ้าก็กลับไปพักผ่อนกันเถอะ เจ้าเมืองชงซันพยักหน้าด้วยความพอใจ หลังจากที่พวกหลิงอวินทั้งสามกลับไปแล้วเจ้าเมืองชงซันก็หัวเราะกล่าวด้วยความสุขใจเพียงลำพังมิคิดเลยว่านอกจากซูฉีแล้วข้าผู้นี้จักมีวาสนาได้พบพานอัจฉริยะอันประเสริฐอีกคน ยังเป็นถึงอัจฉริยะไร้ผู้ต้าน มันประเมินต้วนหลิงเทียนไว้ถึงระดับนั้น ต้องทราบด้วยว่ากระทั่งซูฉีเองมันก็ยังไม่ประเมินไว้สูงถึงขั้นนี้ เห็นได้ชัดว่าในสายตาของเจ้าเมืองชังซันต้วนหลิงเทียนนับว่ามีอัจฉริยะภาพเหนือล้ำกว่าซูฉี เมื่อเดินมาถึงประตูใหญ่ของจวนเจ้าเมืองต้วนหลิงเทียนก็แสดงป้ายหยกให้ทหารยามชมดูทั้งหมดรีบเร่งทำความเคารพอย่างนับถือโค้งหัวลงไปเสียต่ำถึงขั้นที่ว่าทั้งหมดมาเงยหน้าเอาหลังจากที่เขาเดินผ่านไปแล้วด้วยซ้ำป้ายหยกดังกล่าวก็เสมือนประกาศสิทธิ์ชงซันที่เจ้าเมืองมอบให้ต้วนหลิงเทียนนั่นเอง ประกาศสิทธิ์ชงซันใต้เท้าหนุ่มผู้นั้นคือศิษย์เอกของใต้เท้าเจ้าเมืองหรือ ทหารเฝ้าประตูคนหนึ่งกล่าวออกมาขณะมองต้วนหลิงเทียนที่เดินห่างออกไปด้วยความชื่นชม ประกาศสิทธิ์ชงซันเสมือนป้ายแทนตัวเจ้าเมืองมีอำนาจสั่งการได้ในระดับหนึ่งนอกจากต้วนหลิงเทียนแล้วมีอีกเพียงสองคนเท่านั้นที่มีป้ายนี้ หนึ่งเจ้าเมืองชังซันและอีกหนึ่งก็คือซูชีศิษย์เอกที่เจ้าเมืองชงซันภาคภูมิใจและมอบให้ด้วยตัวเอง ข้าเคยเห็นใต้เท้าซูชีแล้วนั่นมิใช่ ทหารคนอื่นส่ายหน้า ใต้เท้าหนุ่มผู้นั้นสมควรเป็นรุ่นเยาว์อัจฉริยะหนึ่งในสี่คนที่เพิ่งได้รับเลือกให้เป็นศิษย์ของใต้เท้าเจ้าเมืองอย่างไรเสียข้าก็ไม่เข้าใจอยู่บ้างพลังฝีมือของใต้เท้าหนุ่มผู้นั้นแม้ไม่ใช่ชั่วแต่ก็มิควรกล้าแข่งทัดเทียมใต้เท้าหลิงอวินอันเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของสิบสามผู้พิทักษ์ไฉนใต้เท้าเจ้าเมืองถึงให้ป้ายหยกมากันนะข้ามิเข้าใจจริงๆหนึ่งในทหารที่พอรู้จักเรื่องราวของต้วนหลิงเทียนกล่าวออกพร้อมขมวดคิ้วสุดท้ายยังส่ายหน้าไปมา เห็นว่าใต้เท้าผู้นั้นมาจากทวีปมนุษย์เหมือนกันกับใต้เท้าซูฉี บางทีใต้เท้าเจ้าเมืองของพวกเราอาจชมชอบยอดฝีมือที่มาจากทวีปมนุษย์เป็นพิเศษก็ได้เพราะล้วนเป็นอัจฉริยะที่ยากพบพานทั้งสิ้น ทหารคนหนึ่งคาดเดา เป็นธรรมดาที่ต้วนหลิงเทียนจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยว่าป้ายหยกในมือนั่นสร้างความวุ่นวายขนาดไหน ต้องทราบด้วยว่าแม้เขาจะได้รับป้ายหยกจากเจ้าเมืองชงซันมาแต่เขาก็ไม่ได้รู้เลยว่ามันมีอำนาจทำอะไรได้บ้าง เพราะตัวเจ้าเมืองชงซันเองก็บอกเขามาว่าใช้สำหรับผ่านเข้าออกจวนนั้น เรื่องอื่นไม่ได้บอก หลังจากที่ออกจากจวนเจ้าเมืองชงซันแล้วต้วนหลิงเทียนก็ตรงไปบ้านหงอวิทันทีคิดไปเยี่ยมเยียนเด็กน้อยชื่อชื่อเสียหน่อย พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เมื่อเด็กหญิงตัวน้อยเห็นต้วนหลิงเทียนมาหา นางก็วิ่งเข้ามาทั้งกระโดดเกาะต้วนหลิงเทียนทันทีต้วนหลิงเทียนเองก็หัวเราะชอบใจเมื่อเห็นนางแลดูร่าเริงแจ่มใสแก้มน้อยๆยังเป็นสีกุหลาบบ่งบอกถึงสุขภาพอันดี ว่าไงชือชือไม่เจอกันนานเจ้าคิดถึงพี่ใหญ่บ้างหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยขึ้นมากล่าวถาม คิดถึงยิ่ง เด็กน้อยพยักหน้าราวลูกเจี๊ยบจิกข้าวเปลือก ชื่อชื่อคิดถึงพี่ใหญ่ยิ่ง เมื่อคืนยังเพิ่งฝันเห็นพี่ใหญ่อยู่เลย โอ้จริงหรือ ต้วนหลิงเทียนยิ้มถามแล้วชื่อชื่อฝันเห็นพี่ใหญ่ทำอะไรอยู่เล่า ชื่อชื่อฝันว่าพี่ใหญ่พาชื่อชื่อบินขึ้นไปบนฟ้ายังบินสูงกว่าตอนที่พี่ใหญ่หงอวิพาชื่อชื่อไปบินเล่นอีก เด็กหญิงตัวน้อยพยายามยกมือน้อยของนางเพื่อแสดงให้เห็นว่าสูงขนาดไหน หืมพี่ใหญ่หงอวิพาชื่อชื่อไปบินเที่ยวมาด้วยหรือ ต้วนหลิงเทียนหัวเราะชื่อชื่อแล้วเจ้าอยู่นี่ซุกซนมากหรือเปล่าใช้ก่อกวนพี่ใหญ่หงอวิกับพี่สัตว์ให้วุ่นวายหมดแล้วหรือไม่ ไม่มีชื่อชื่อไม่ดื้อไม่ซนถ้าพี่ใหญ่ไม่เชื่อลองถามพี่หญิงใหญ่ดูก็ได้ ขณะกล่าวเด็กหญิงตัวน้อยก็มองไปยังสตรีดูดีนางหนึ่งด้านข้าง ใช่แล้วแล้วชื่อชื่อเป็นเด็กดีเชื่อฟังว่าง่าย ภรรยาของหงอวี่เห็นเด็กหญิงตัวน้อยมองมาก็หัวเราะกล่าวตอบ พี่สะใภ้ท่านสบายข้าต้องขอบคุณพี่สะใภ้มากที่ช่วยดูแลชื่อชื่อลำบากท่านแล้วจริงๆต้วนหลิงเทียนมองภรรยาหงอวี่พร้อมกล่าวขอบคุณค่อยยืนส่งมอบแหวนวงหนึ่งออกไปด้วยรอยยิ้ม นี่คือ อย่างไรก็ตามภรรยาหงอวี่เพียงมองถามแต่ไม่รับ อ๋อเป็นหินเซียนระดับแปด พันก้อนนะคะให้พี่สะใภ้กับพี่ใหญ่เก็บไว้ใช้จ่าย ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมหัวเราะเบาๆหินเซียนระดับแปด หนึ่งพันก้อน วาจานี้ทำให้ภรรยาหงอวี่หวาดกลัวแทบตาย ต้องงดทราบด้วยว่าแม้หงอวี่จะเป็นยามเมืององค์หรือหัวหน้าหน่วยทหารรักษาการความสงบภายในเมืองที่ถือว่าร่ำรวยพอตัวแต่เงินเดือนของมันก็แค่สี่สิบหินเซียนระดับแปดเท่านั้นเรียกว่าหงอวี่จำต้องเก็บออมเป็นระยะเวลาสองปีกว่าถึงจะมีหินเซียนระดับแปดถึง หนึ่งพัน ก้อน น้องหลิงเทียนข้ารับไว้มิไหวหรอก เจ้าเอาคืนไปเถอะ เมื่อภรรยาหงอวี่เข้าใจความต้องการของต้วนหลิงเทียนนางก็เลือกที่จะปฏิเสธ พี่สะใภ้อย่าได้เกรงใจไปท่านรับไว้เถอะ ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวยิ้มกล่าวนี่เป็นแค่สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆของข้าเอง น้องหลิงเทียน ในเมื่อเจ้ากับสามีข้าเรียกหากันเป็นพี่น้อง เช่นนั้นข้าก็มิใช่คนนอกอะไร เจ้าอย่าได้เกรงใจ คิดว่าตัวเป็นคนนอกเช่นนี้อีกเลย หากข้ารับหินเซียนของเจ้าเกรงว่าสามีข้าคงหัวเสียแย่แล้ว ภรรยาหงอวี่ยังคงยืนกรานปฏิเสธไม่รับหินเซียนของต้วนหลิงเทียน หากเจ้าคิดมอบให้จริงๆเจ้าก็ไปมอบให้สามีข้าเองเถอะ เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนยังคงคะยั้นคะยอให้รับไว้ภรรยาหงอวี่ก็ได้แต่ตัดบทออกมา ต้วนหลิงเทียนได้แต่ยิ้มเจือนๆตอนนี้เขารู้ว่าคงเหลือแค่วิธีนั้นวิธีเดียว หลังจากที่ปล่อยให้ชือชือออกไปเล่นกับเด็กชายตัวน้อยทั้งสองแล้วต้วนหลิงเทียนก็ถามภรรยาหงอวี่ด้วยความสงสัยพี่สะใภ้แล้วพี่ใหญ่หงอวี่ได้พบเบาะแสครอบครัวเดิมของชือชือบ้างหรือไม่ ไม่เลย ภรรยาหงอวี่กล่าวพร้อมส่ายหน้าไปมาสามีข้าออกไปตรวจสอบเรื่องราวจากเบาะแสที่เจ้าให้ไว้วันนั้นทว่าสุดท้ายกลับพบว่า เจ้าพ่อค้าทาสที่ขายชือชือผู้นั้นน่ะมันเพียงผ่านมาเมืองชงซันเพื่อขายทาสแค่วันเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นมันก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย ต้วนหลิงเทียนพอได้ยินก็รู้สึกช่วยไม่ได้ ถึงแม้เขาจะพอเดาได้มานานแล้วว่าคงไม่ต่างอะไรจากงมเข็มในมหาสมุทรหากคิดตามหาครอบครัวของเด็กน้อยชือชือแต่ก็ยังอดผิดหวังเสียไม่ได้ณโรงเตี้ยมที่พักในเมืองชงซัน ในห้องหับขนาดใหญ่ของโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งปรากฏร่างสามร่างรวมตัวกันอยู่อย่างไม่แออัดเป็นชายวัยกลางคนชายชราและชายหนุ่ม ชายวัยกลางคนกับชายชราที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เบื้องหน้ามีถ้วยน้ำชาอันไร้น้ำชาวางอยู่พวกมันกำลังมองไปยังชายหนุ่มที่ยืนอยู่เบื้องหน้าด้วยความสนใจ ลุงเฉียงอาวุโสหลินดูเหมือนในที่สุดสารเลวต้วนหลิงเทียนนั่น มันก็โผล่หัวออกมาจากจวนเจ้าเมืองแล้ว จิตสังหารฟุ้งออกจากลูกตาชายหนุ่มมันเร่งกล่าวรายงานเรื่องราวต่อชายนั่งโต๊ะทั้งสองอย่างกระเฮี้ยนกระหือรือ หากต้วนหลิงเทียนอยู่ในห้องนี้คงจดจำชายหนุ่มผู้นี้ได้ทันทีมันไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจิ้งเจี้ยนที่ถูกเขาซัดตกบ่อเกลอะไปนั่นเอง เจิ้งเจี้ยนแต่เดิมมันก็เคยเป็นอันดับ ห้าในบรรดาสิบสามผู้พิทักษ์ หากทว่าเพราะพลังมือสังหารลูกพี่ลูกน้องอย่างหูเจียทำให้มันถูกเนรเทศออกจากค่ายมังกรซ่อนของจวนเจ้าเมืองชงซัน คืนนั้นพอหงอวี่กลับมาถึงบ้านมันก็ประหลาดใจไม่น้อยเมื่อพบต้วนหลิงเทียน น้องหลิงเทียนไฉนเจ้ามาได้เล่าหยาเนิ่นนานแล้วมิพบกันจะว่าไป ตอนนี้ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากลายเป็นศิษย์ของใต้เท้าเจ้าเมืองแล้วนี่เพื่อฉลองความก้าวหน้าของเจ้าวันนี้พวกเราพี่น้องไม่เมาไม่เลิก ใบหน้าหอวิเต็มไปด้วยรอยยิ้มสดใสชักชวนต้วนหลิงเทียนดื่มสุราจนแทบหมดบ้าน แน่นอนว่าซัดสุราไปเป็นไงหงอวิย่อมเมาจนหลับไปไม่รู้เรื่อง ด้านต้วนหลิงเทียนนั้นแม้จะไม่ได้ใช้ปราณแท้ขับฤทธิ์สุราแต่ด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายเขาตอนนี้ที่มหาศาลเสียยิ่งกว่ามังกรเทพยดาห้ากรงเล็บเกรงว่าคิดเมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเช้าวันต่อมาต้วนหลิงเทียนก็พยายามยัดเยียดหินเซียนระดับแปดจำนวนหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ก้อนที่ถูกพี่สะใภ้ปฏิเสธมาให้หงอวี่หากแต่พอหงอวี่เห็นดังนั้นก็ชักสีหน้าเข้มกล่าวออกเสียงขรึมน้องหลิงเทียนเจ้าทำเช่นนี้หมายความว่าอะไร พี่หงข้านับว่าติดค้างท่านกับพี่สะใภ้ไม่น้อยที่ช่วยดูแลชือชือให้ข้าหินเซียนเหล่านี้เป็นเพียงค่าเลี้ยงดูของชือชือเท่านั้นเอง ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกด้วยรอยยิ้ม น้องหลิงเทียนเจ้าคิดว่าข้าหงอวี่ผู้นี้เป็นตัวอะไร ในเมื่อเจ้าเห็นข้าเป็นพี่น้อง เช่นนั้นชือชือก็เหมือนน้องสาวตัวน้อยของข้า เจ้าเก็บหินเซียนกลับไปเสียหาไม่แล้วอย่าได้ตำหนิข้าที่จำต้องตัดพี่ตัดน้องกับเจ้า ใบหน้าหงอวี่มืดดำลงทันใดยังเผยความฮึดฮัดคล้ายไม่พอใจอย่างมาก พี่หงท่านอย่าเพิ่งโกรธไปข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ต้วนหลิงเทียนไม่คิดเลยว่าหงอวี่เองก็จะตอบสนองมาแบบนี้เขาได้แต่ยิ้มเจือนๆถ้างั้นเอาแบบนี้เป็นไงพี่หงิดซะว่านี่เป็นทรัพยากรบ่มเพาะให้ชือชือกับหลานชายตัวน้อยทั้งสองของข้า พี่หงท่านเองก็รู้ว่าเงินเดือนท่านแม้จะไม่น้อย แต่ถึงหักค่าใช้จ่ายและค่าบ่มเพาะพลังของท่านกับพี่สะใภ้แล้ว ท่านก็ยังต้องเอาให้สัตว์ร้ายท่านบ่มเพาะอีก เมื่อกล่าวถึงจุดนี้น้ำเสียงต้วนหลิงเทียนก็เปลี่ยนเป็นจริงจังพี่หงข้าไม่ทราบท่านคิดอ่านเช่นไร แต่สำหรับข้าอีกไม่นานเด็กน้อยก็จะถึงเวลาเริ่มต้นบ่มเพาะพลังกันแล้วตัวท่านอาจไม่ต้องการ แต่อนาคตเด็กน้อยเล่าหลักฐานของเด็กน้อยเล่าพวกเราสามารถหย่อนยานได้หรือ ต้วนหลิงเทียนพยายามกล่าวจี้ประเด็นสำคัญพอหงอวี่ได้ฟังก็จำต้องเงียบไปทันใด ถูกแล้ว อีกไม่นานลูกน้อยทั้งสองกระทั่งชือชือก็ถึงวัยที่สามารถบ่มเพาะฝึกฝนได้แล้ว หากมีหินเซียนมากพอขอบเขตพลังก็จะก้าวหน้าฉับไวปานทะยานฟ้าแต่ทว่าหากฝึกฝนบ่มเพาะโดยไร้ทรัพยากรเด็กน้อยก็ทำได้แค่ดูดซับพลังวิญญาณจากฟ้าดินเพิ่มพูนพลังฝึกปรือไปตามมีตามเกิดเช่นนั้นจะมีอนาคตอันใดได้ ถึงแม้มันจะเป็นหัวหน้ากองทหารรักษาความสงบภายในเมืองแต่รายได้ต่อเดือนของมันก็แค่ไม่กี่สิบหินเซียนระดับแปดเท่านั้นอันที่จริงหากมันไม่ใช่ผู้ฝึกสัตว์รายได้เท่านี้ก็มากพอจะเกื้อหนุนจุนเจือครอบครัวให้สุขสบาย ทว่ามันเองก็เป็นผู้ฝึกสัตว์คนหนึ่งเช่นนั้นไม่ว่าจะอาหารหรือทรัพยากรบ่มเพาะอะไรของสัตว์ร้ายแต่ละเดือนก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ พี่หงข้าเห็นท่านเป็นพี่ชายจึงหวังดีอยากช่วยเหลือท่าน หากท่านเห็นข้าเป็นน้องชายท่านยังคิดมากทำอะไร นอกจากนี้ท่านสมควรทราบดีว่านอกจากหนึ่งในสิบสามผู้พิทักษ์แล้วข้ายังได้เป็นศิษย์ของเจ้าเมืองข้ายังขาดหินเซียนอีกหรือ เมื่อเห็นว่าหงอวี่เงียบไปคล้ายครุ่นคิดต้วนหลิงเทียนก็รู้ดีว่าโอกาสมาดั่งคำว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนเร่งร่ายยาวออกมาอย่างมีเหตุผลหมายเกลี้ยกล่อมให้สำเร็จในกระบวนเดียว หงอวี่พอได้ยินก็เงียบไปพักหนึ่งค่อยกัดฟันกล่าวน้องหลิงเทียนเช่นนั้นข้าจักมิปฏิเสธหินเซียนของเจ้าอีกต่อไปอย่างไรก็ตามข้าหวังว่าจักมีครั้งนี้แค่ครั้งเดียวหลังจากนี้ไม่เอาแล้ว หลังจากกล่าวจบหงอวี่ก็ชักสีหน้าขึงขังจริงจัง ได้ได้ไม่มีแล้วแล้ว ต้วนหลิงเทียนย่อมเห็นด้วยเป็นธรรมดาตอนนี้ขอเพียงหงอวี่ตกลงจะอะไรก็ได้ทั้งสิ้น หลังจากนี้เขาค่อยลอบส่งหินเซียนให้ชือชือทีหลังโดยอ้างว่าเป็นค่าขนมและค่อยให้นางเอาไปแบ่งกับหลานชายตัวน้อยทั้งสองเอง และหลังจากสนทนากันไปมาไม่นานก็วกมาถึงเรื่องครอบครัวเดิมของชือชือโดยไม่รู้ตัว น้องหลิงเทียนแม้ไม่พบความเป็นมาของชือชือก็ช่างมันเถอะ เพียงให้นางอยู่กับข้าเช่นนี้แหละภรรยาข้าเองก็ชมชอบเด็กเฉลียวฉลาดเช่นนางยิ่งอีกทั้งเด็กน้อยทั้งสองก็ติดนางแจเกรงว่าหากนางต้องจากไปจริง คงได้ร่ำให้กันบ้านแตกแน่แล้ว หงอวี่กล่าว เช่นนั้นลำบากพี่หงแล้ว ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับด้วยความเกรงใจแต่เขารู้ดีว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุด เด็กน้อยชือชือเองก็ไม่เหมาะที่จะติดตามเขาไปไหนมาไหน หากนางอยู่ที่บ้านหงอวี่ นางจะได้เติบโตมามีชีวิตที่ดีมีสามีและครอบครัวอะไรอย่างสงบสุข หากติดตามเขามาไม่เพียงไม่สะดวก เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันหน้าจะพบผ่านอะไรอะไรบ้างสี่ทิศแปดทางล้วนมีอันตรายร้อยแปดพันเก้า เพราะสุดท้ายแล้วหนึ่งในเป้าหมายของเขาก็คือยืนอยู่ณจุดสูงสุดของดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าให้ได้ผู้ใดจะล่วงรู้ว่ามีอันตรายอะไรรอคอยเขาอยู่ในเส้นทางสายนี้เขาย่อมไม่อาจพานางไปเสี่ยงแบบนั้นได้ หลังจากนั้นหลายวันต่อมาต้วนหลิงเทียนก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านหงอวี่ไม่ได้ออกไปไหน กลางวันนั้นเขามักออกไปเล่นกับเด็กน้อยชือชือและหลานชายอีกสองคนยังประดิษฐ์ของเล่นให้พวกนางบ้างตามความทรงจำที่มี ตกกลางคืนก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนบ่มเพาะในเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติ ครึ่งปีหลังจากนี้ข้าก็ต้องเดินทางไปทดสอบที่สำนักจันจันแสง จากไปคราวนี้ไม่รู้นานเท่าไหร่กว่าจะได้กลับมาอีกครั้ง เพราะเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนจึงคิดอยู่ดูแลเด็กหญิงตัวน้อยให้มากเท่าที่จะทำได้ ตกค่ำต้วนหลิงเทียนก็ฝึกฝนยุทธเซียนอยู่ในห้องกล่าวให้ชัดก็เป็นในชั้นสองของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติ ตอนนี้เจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติก็มีขนาดเล็กเท่าไรฝุ่นเรียกว่าแม้จะวางบนเตียงแต่หากไม่เพ่งมองจนปวดตาไปข้างก็ยากจะมองเห็น สำเร็จแล้ว เป็นเวลาหกวันแล้วที่ต้วนหลิงเทียนมาพักบ้านหงอวี่ด้วยความที่เขาจะเข้าไปฝึกฝนในเจดีย์หลิงหลงแค่ในยามค่ำคืนเท่านั้นนั่นหมายความว่าเขาได้ใช้เวลาฝึกฝนในชั้นสองของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติทั้งสิ้นเก้าวัน และในเก้าวันที่ผ่านมาในที่สุดเคล็ดท่าร่างของวรยุทธ์เซียนมหาเกาทันดาวตกอย่างคนเกาทันท่วมประสานก็บรรลุขั้นตอนความสำเร็จรอบรู้ ขั้นตอนรอบรู้นั้นก็เป็นขั้นตอนความสำเร็จขั้นที่สามของวรยุทธ์เซียน และขั้นตอนรอบรู้ของวรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์โดดเด่น ก็เทียบได้กับขั้นตอนที่ห้าหรือขั้นตอนไร้ตำหนิของวรยุทธ์เซียนระดับมนุษย์สามัญ ตอนนี้ความเร็วข้านับว่าเพิ่มพูนขึ้นไปอีกขั้นหากเจอผู้ฝึกตนที่เพิ่งตัดผ่านมายังขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ขั้นยิ่งใหญ่ไม่นานข้าฆ่ามันได้แน่ ต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความมั่นใจในแววตายังเผยประกายคมกล้าออกมาวูบวาบ คลื่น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  ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังเต็มไปด้วยความมั่นใจนั้นเองเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างแรงคล้ายขุนเขากำลังถล่มลงมาก็ไม่ปาน และไม่ทันที่ต้วนหลิงเทียนจะได้ตอบสนองอะไรเขาก็ถูกพลังอันมหาศาลของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติขับออกมาโดยตรงอย่างที่ไม่อาจจะต้านทานได้เลย หลังจากที่ถูกขับออกมาจากเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะและปวดแปลบไปทั่วร่างสีหน้าของเขาเรียกว่าย่ำแย่นัก ใคร ไม่ต้องคิดใดให้มากความเขารู้ดีว่านี่เป็นเพราะมีใครบางคนเคลื่อนไหวจนบังเกิดสายลมพัดหรือคลื่นกระเพื่อมแน่แท้หาไม่แล้วเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติคงไม่ขับเขาออกมาดื้อๆแบบนี้ ลุงเฉียงอาวุโสหลินเป็นมัน มันคือต้วนหลิงเทียน หน้าต้วนหลิงเทียนมืดลงทันใดเมื่อได้ยินเสียงหนึ่งดังเข้าหูในแววตาเริ่มเผยจิตสังหารอันน่ากลัวออกมา เสียงดังกล่าวยังคุ้นหูเขานัก ไว้มองตามเสียงไปปราดเดียวต้วนหลิงเทียนก็แลเห็นร่างอันคุ้นเคยเจิ้งเจี้ยน ต้วนหลิงเทียนย่อมจดจำคนที่เขาซัดตกบ่อกระจนมันพลั้งมือฆ่าหูเจียสุดท้ายค่อยถูกขับไล่ออกจากค่ายมังกรซ่อนได้เป็นอย่างดีเจิ้งเจี้ยน อดีตอันดับที่ห้าในบรรดาสิบสามผู้พิทักษ์ นอกจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็เห็นคนแปลกหน้าอีกสอง คน หนึ่งเป็นชายวัยกลางคนอีกหนึ่งเป็นผู้ชรา ดูถ้าสองคนนี้คือผู้ช่วยที่เจิ้งเจี้ยนไปพามาล้างแค้นเขาแน่แท้ ไม่ลังเลใดๆต้วนหลิงเทียนใช้เนตรเทวะมองส่องด่านพลังฝึกปรือของคนแปลกหน้าทั้งสองทันทีหลุดพ้นมนุษย์ขั้นสมบูรณ์แบบกับหลุดพ้นมนุษย์ขั้นยิ่งใหญ่ หลุดพ้นมนุษย์ขั้นยิ่งใหญ่งั้นเหรอ หน้าต้วนหลิงเทียนเคร่งขึ้นเล็กน้อย ไม่สิ ทว่าหลังจากที่ชมดูให้ดีต้วนหลิงเทียนก็แลเห็นอะไรบางอย่างด่านพลังของชายชรานั่นไม่มั่นคงคลื่นพลังสับสนปั่นป่วนนี่มันเพิ่งตัดผ่านมาถึงหลุดพ้นมนุษย์ขั้นยิ่งใหญ่หรือยังไง หลังจากที่ค้นพบเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็โล่งใจทันที หากอีกฝ่ายเพิ่งตัดผ่านมาถึงหลุดพ้นมนุษย์ขั้นยิ่งใหญ่ได้ไม่นานโอกาสชนะของเขาก็ไม่นับว่ามืดแปดด้านแล้ว ต้วนหลิงเทียนเพราะเจ้าคนเดียวถึงทำให้ข้าต้องถูกขับไล่ออกจากค่ายมังกรซ่อนเป็นเจ้าทำลายอนาคตของข้าวันนี้เจ้าต้องตาย เจิ้งเจี้ยนถลึงตามาต้วนหลิงเทียนเขม็งลูกตายังเต็มไปด้วยความคับแค้นชิงชังปานจะกลืนเลือดกลืนเนื้อเขาทั้งเป็น และยิ่งเห็นไฟโทสะที่ยิ่งมาก็ยิ่งลุกท่วมลูกตาหากใครไม่รู้ผ่านมาเห็นคงคิดว่าเขาไปฆ่าบิดาถล่มมารดามันมาต่อหน้าเป็นแน่ เหเพราะข้าถึงทำให้เจ้าถูกขับไล่ออกจากค่ายมังกรซ่อนข้าเนี่ยนะทำลายอนาคตของเจ้า หลังจากที่ยืนยันด่านพลังฝึกปรือของผู้ช่วยทั้งสองที่เจิ้งเจี้ยนพามาต้วนหลิงเทียนก็ไม่หวั่นอะไรต่อไปเพียงยิ้มกล่าวตอบโต้คำของเจิ้งเจี้ยนข้าไปทำอะไรแบบนั้นตอนไหนกันไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าอยู่ดีๆก็แสมาหาเรื่องข้าเองพอถูกข้าเตะตกบ่อกระเข้าหน่อยก็หัวร้อนไปทุบตีญาติตัวเองจนตายหรอกหรือ น่าขันนักทั้งหมดล้วนเป็นเจ้ากระทำตัวเองทั้งสิ้น ยังมีหน้ามาตำหนิข้า ต้วนหลิงเทียนกล่าวเย้ยหยันออกมาในวาจาไม่ขาดการแดกดันเสียดสีแม้แต่น้อย หากมิใช่เพราะเจ้าเรื่องทั้งหมดยังจะเกิดได้ เมื่อคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาหน้าเจิ้งเจี้ยนก็อัปลักษณ์ปั้นยากนักมันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังด้วยซ้ำเพราะมันน่าอับอายเกินไปนั่นนับเป็นความอัปยศที่สุดในชีวิตของมัน อ้อถ้าไม่ใช่เพราะข้าเตะเจ้าตกบ่อกระจนเจ้าลงไปรับประทานอย่างอร็ดอร่อยเจ้าคงไม่หัวร้อนฆ่าญาติจนได้เรื่องใช่หรือไม่ อย่างไรก็ตามแม้เจิ้งเจี้ยนจะไม่อยากกล่าวถึงเรื่องอดีตอันน่าอับอายเพียงใดแต่ต้วนหลิงเทียนยังขุดออกมากล่าวโดยละเอียดจนเห็นภาพไม่คิดจะเลิกราสักนิด ตกบ่อกระรับประทาน ได้ยินวาจาเย้ยหยันจี้ใจดำของต้วนหลิงเทียนชายวัยกลางคนกับชายชราอดไม่ได้ที่จะหันไปมองเจิ้งเจี้ยนด้วยสีหน้าอื้ออึงอย่างพร้อมเพรียง ถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นคนของสกุลเจิ้งและได้รับทราบว่าสาเหตุที่เจิ้งเจี้ยนถูกขับไล่ออกจากค่ายมังกรซ่อนนั้นเป็นเพราะชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้า แต่พวกมันไม่เคยได้ยินเจิ้งเจี้ยนกล่าวถึงเรื่องที่ถูกอีกฝ่ายเตะตกบ่อกระจนไปรับประทานอันใดนั่นเลย นี่ที่แท้เจิ้งเจี้ยนถูกอีกฝ่ายซัดตกบ่อกระมางั้นหรือ พอคิดถึงเรื่องนี้พวกมันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขมคอผะอืดผะอมเสมือนเคี้ยวขาวถูกแมลงวันในตาที่ใช้มองเจิ้งเจี้ยนฉายแววขยะแขยงออกมาอย่างไม่รู้ตัว แน่นอนว่านี่เป็นปฏิกิริยาตอบสนองจากจิตใต้สำนึกพวกมันเท่านั้น ทำไมเจ้าไม่ลองทบทวนดูให้ดีถ้าไม่ใช่เพราะอยู่ดีๆเจ้าก็เสลอมาหาเรื่องข้าครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งทั้งที่พลังฝีมือมีเท่านั้นเจ้าจะถูกข้าเตะตกบ่อกระกระทั่งหัวร้อนจนพลั้งมือฆ่าหูเจียหรือไม่ ในขณะที่ร่างเจิ้งเจี้ยนกำสำลังกลั่นสั่งไปด้วยโทสะต้วนหลิงเทียนก็กล่าวย้อนทวนเรื่องราวออกมาอีกรอบ ลุงเฉียงอาวุโสหลินฆ่ามันฆ่ามันให้ข้าฆ่ามันให้ข้า เจิ้งเจี้ยนคำรามออกมาราวสัตว์ป่าลูกตาแดงฉานคล้ำโลหิต เจิ้งเฉียง จากอย่างไรเจ้าหนุ่มนั่นมันก็เป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เจี้ยนเอ๋อถูกขับไล่ออกจากค่ายมังกรซ่อนถูกเนรเทศออกจากเมืองชงซันเรื่องนี้มิอาจปฏิเสธได้ ฆ่ามันล้างแค้นให้ตระกูลเราเสีย ลูกตาชายชรามองต้วนหลิงเทียนด้วยความเฉยเมยเสียงกล่าวเย็นเยือก และจากวาจาของมันคล้ายมันไม่คิดจะลงมือด้วยตัวเองแต่อย่างใดบางทีในสายตาของมันชายหนุ่มในชุดสีม่วงผู้นี้คงไม่คู่ควรให้มันลงมือ ขอรับอาวุโสหลิน ชายวัยกลางคนที่มีนามว่าเจิ้งเฉียงพยักหน้ารับค่อยมองต้วนหลิงเทียนด้วยคิ้วยู่ย่นเผยความขึงขัง เจ้าหนูหากชาติหน้ามีจริงเจ้าจงจำเอาไว้เสียให้ดีว่าเจ้ามิอาจล่วงเกินสกุลเจิ้งแห่งเมืองสิ้นหนานได้ อ้อแล้วพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนนี้ข้าเป็นศิษย์ของเจ้าเมืองชงซันคิดฆ่าข้าแบบนี้เจ้าไม่กลัวว่าเจ้าเมืองชงซันจะไปทำลายตระกูลเจิ้งของเจ้าหรือไง ลูกตาต้วนหลิงเทียนเผยประกายคมกล้าออกมาไหว้มองจี้ทั้งสามทีละคนคน เฮ้อต้วนหลิงเทียนหากวันนี้เจ้าตกตายไปยังจะมีผู้ใดล่วงรู้ว่าเป็นฝีมือสกุลเจิ้งของข้ามิใช่ว่าเจ้าเก่งกล้านักหรือไรเช่นนั้นก็ให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าหากเจอลุงเฉียงที่บรรลุหลุดพ้นมนุษย์ขั้นสมบูรณ์แบบเจ้าจักมีปัญญารับได้กี่ท่า เจิ้งเจี้ยนกล่าวออกมาพร้อมหัวเราะเยาะอย่างชั่วร้าย